สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กันกับเกมของ Minecraft นะครับ กับในซีรีส์ One Piece The Challenger Part ที่ สี่ กันแล้วนะครับผม เย้โอเคก็มาต่อกันดีกว่านะครับผมกับคลิปนี้นะครับอ่ะก็ความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับ เรามาหยุดกันที่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย ไอจุดที่มันเป็นหมู่บ้านนะครับผมเพราะว่าเราโดนตามล่ามานะครับ มา ก็ตอนนี้เนี่ยมันเช้าแล้วนะครับผมผมคิดว่าเราน่าจะอ่าอยู่รอดได้แล้วนะครับโอเคมา เราลองมาทำการสำรวจหมู่บ้านกันดีกว่านะครับผมวัดที่ เอ็น พี ซี โอ้โห book แรก emerald เอ้ยแจ่มนะเนี่ยรู้สึกว่าจะมี book อยู่นะครับตรงนี้ แต่ก็ยังไม่ได้จะมีความจำเป็นอะไรนะครับผม โอเคมาเรามาดูตรง ทางด้านของพีระมิดกันก่อนนะครับ ก็พีระมิดเนี่ยมันจะมีแบบว่าของอยู่ด้านในเลยนะครับ ซึ่งผมว่าจะมาดูเผื่อจะมีทองอยู่ด้านในนะครับ เราจะเอาไปเปิดกล่องพวกนี้นะครับ ผมที่เราได้มาตอนคลิปที่แล้วนะครับ โอเค แต่ว่าของตรูเต็มนี่หว่าเฮ้ทิ้งปืนแล้วก็ arrow ละกันนะครับผมมาเรามาดูกันดีกว่านะครับหวังว่าจะไม่มี สิ่งที่เรียกว่าระเบิดดักเราอยู่อ่าโอเคครับผมพังก่อนเลยนะครับ ก่อนที่มันจะระเบิดออกมา โอ้โหเพชรโอ้มีทองด้วยนะครับเนี่ยโคตรแจ่มโอเคเก็บมาเลยนะครับผม อ่าแทนของโง่ๆละกันนะครับไอแพลตฟอร์มนี้ก็ยังไม่ต้องใช้นะครับผมโอเคมีเหล็กด้วยเว้ยเฮ้โอ้โหทองเรียกได้ว่าโคตรเทพมีเยอะโอ้โหเพชรอีกแม่บอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะครับผมดูดิคือแบบมีกระดูกด้วยนะครับเนี่ยมาเราจะเก็บเอาไปแทะเล่นนะครับ <laughs> ไม่ใช่หมาเว้ยโอเคนะครับผมก็ได้ทองมาเยอะพอสมควรเลยนะครับมาเราเอา ที เอ็น ที กลับบ้านด้วยดีกว่านะครับเผื่อวันใดวันหนึ่งเนี่ยเราจะเบื่อชีวิตนะครับเราจะได้ฆ่าตัวตายได้นะครับผม <laughs> งี้ก็ได้เหรอโอเคของเต็มทิ้ง string เฮ้ยมาเฮ้ยเฮ้ยโอเคเรียบร้อยครับผมอ่ะเก็บ ที เอ็น ที มาเนี่ยแล้วก็ต่อบล็อกไปด้านบนเลยนะครับผมมาเรากลับบ้านดีกว่าดับได้ทองมากี่ชิ้นน่ะสิบสองชิ้นก็สิบสองชิ้นเนี่ยทำกุญแจได้สี่ชิ้นนะครับผมอุ้ยมันก็แบบว่าเรียกได้ว่าเปิดได้เกือบครบเลยนะมามาครับผมคลิปนี้เนี่ยเราต้องได้ผลไม้ปีศาจนะครับมารอดูเลยรอดูเลยโอเคโอเค มาเรากลับบ้านกันก่อนดีกว่านะครับบ้านเราอยู่ตรงไหนวะเนี่ย what the fuck น่าจะจุดตรงนู้นหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยจะหืมกระบองเพชรไอ้บ้าเอ่อผมไม่ค่อยมั่นใจครับแต่ว่าแต่ก่อนนะผมขอมาเช็คหมู่บ้านดูดีๆก่อนนะครับผมเผื่อจะมีแบบว่าเอ้ยสายดูดเผื่อจะมีแบบว่าบ้านที่มันจะมีของอยู่ด้านในนะครับเออมันเรียกว่าอะไรผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมโอเค บ้านหลังไหนวะเออเหมือนจะไม่มีนะครับผมเราเอาไอ้พวกพืชพันธุ์ผลผลิตเนี่ยกลับบ้านดีกว่าไหมเออโอเคเราเอากลับบ้านสักหน่อยละกันนะครับผมทิ้งของที่มันไกลพังไปเลยนะฮะโอเคมาผมก็เอาแครอทละกันนะครับแอของดีของดีของมีคุณภาพวิอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้มันเห็นจะมีอะไรสีฟ้าๆเข้าตัวไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคเราปลูกคืนไหมอ่ะปลูกคืนปลูกคืนไม่เอาดีกว่าเราอืมปลูกคืนแล้วกันครับผมเราเป็นคนดีนะครับ <laughs> กล้าพูดเองวะเนี่ยโอ้โหจำได้ว่าเราไปฆ่าไก่มาซะเยอะโอเคเอา potato ด้วยละกันนะครับผมเราเอาให้หมดเลยละกันครับเดี๋ยวข้าวเนี่ยผมไม่เอาละกันนะครับเพราะว่า เราค่อยไปตามหาซิดเอาก็ได้นะครับผมโอเคเออแต่ว่าเราเอาแค่รวงข้าวมาก็ได้นะอืมใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมเรานี่มันคืออะไรวะเนี่ย what the fuck เลยขอดูก่อนแซ่ทำไมของไม่เข้าตัววะเนี่ยว้าย มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นโอเคเราเอาข้าวดีกว่า sandstone ทิ้งไปของไร้ประโยชน์ทิ้งเอ้ยเดี๋ยวเราเอารวมกันดิเออนะครับ จะทำให้มันเปลืองช่องทำไมวะเนี่ยโอ้โหโคตรบ้าบอคอแตกเนี่ยครับผมมันคืออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บมาเอ้ย มันเก็บไม่ได้เว้ยครับผมมันคืออะไรวะช่างมาละกันนะครับอ่ะมาขอทำการโดข้าวแป๊บหนึ่งนะครับผมโอเคข้าวมาเอ้ยอะไรเนี่ยเนี่ยมันออกมาตลอดเลยนะครับแล้วมันก็จะหายไปในเวลาสักพักหนึ่งนั่นไงโอเคเอาเป็นว่าช่างมาเถอะนะครับเอ้ยตัวอะไรอ่ะโอ้โห sand golem เช็ดเคครับผม เลือดหนึ่งร้อยครับไอ้บ้า โอ้ยใครมาจะไปสู้เลยวะเนี่ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นพี่ครับพี่ครับพี่อย่ามาหาผมเลยผมขอใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเถิดครับพี่ครับโอ้โหพี่ครับผมไม่อยู่แล้วครับพี่ ผมไปแล้วครับผมเอ้ยพี่ครับโอเค แม่แค่มาขโมยของเล็กๆน้อยๆก็ไม่ได้โถ่เอ้ยพี่นี่งกจริงๆเลย <laughs> ผ่านไปเรื่อยจริงๆกูเนี่ยโอเคเดี๋ยวจะขอเอา potato สักครู่หนึ่งอ่ะพอแล้วพอแล้วนะครับเราเก็บไปเอ้ยเฮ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 ้ยโอ้โอ้ my god โอ้ my god สฟิงสฟิงโอ้มันตีไม่ได้ด้วย what the fuck what the fuck ตีไม่เข้าด้วยโอ้โหหนีเลยหนีเลย private เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าตามมาอย่าตามมาเรากลับบ้านเรากลับบ้านบ้านเราอันไหนวะมัน ซี หนึ่งหรือ ซี สองหรือ ซี สามมันจะเจ้าไซดูดไซดูดระวังระวังอ่าบ้านเราน่าจะเป็นจุดนู้นใช่ไหมใช่มือไรใช่มือรือเออชึบเออชึบซึ่งกูคิดว่าเนี่ยไม่น่าใช่แล้วนะครับบ้านเรานี่มันจุดตรงไหนทำไมฉันจำไม่ได้เลยเฮ้ยเฮ้ยอาจจะเป็นจุดตรงนู้นนะครับผมเดี๋ยวลองไปดูก่อนเดี๋ยวลองไปดูก่อนนะครับโอเคสฟิงเลิกตามแล้วนะโอ้โห เกิดมาเป็นดวงเลย <laughs> ปัญหาคือเราเนี่ยไม่สามารถโจมตีมันได้นะครับผมโคตรสุดสวยสวยสุดนะครับโอเคแล้วเราต้องเผ็ดนะครับผมโอ้ตัวบ้าเลยไม่ได้โคตรเยอะแต่ก่อนนะไอ้เป็ดเป็ดเป็ดเอ้ยเอ้ยเป็ดใจเย็นใจเย็นเฮ้ยอืมอย่าเข้ามาโอเคแกะแกะฉันจะไปฆ่าแกอุ้ยโอ้โหตัวอะไรวะเนี่ยแม่มันตัวใหญ่ไปเฮ้ <laughs> ตัวใหญ่ไปไม่กล้าสู้เอ้ยนั่นมันมีทหารอยู่เราจะไปเอาค่าดุรกิโอ้โห ค่าดุรกิเราเนี่ยพุ่งทะยานถึงหนึ่งร้อยแล้วนะครับ เรียกได้ว่าโคตรเยอะใช่ไหมทหารเรือเอ้ยเอ้ยใจเย็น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 ไอ้เอาเหรอเอาเหรออยากสู้กับผมพี่พี่อยากไฟกับผมนี่แน่นี่แน่ ไม่ได้แดกกูหรอกโอเคมากลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านแล้วบ้านตัวนึงมันกลับทางไหนวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเจอหมู่บ้านเว้ยเฮ้ยนั่นใช่บ้านเราไหมเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปดูก่อนกลับไปดูก่อนพอดีผมมันก็จำไม่ค่อยได้นะอ่าฮะ น่าจะเป็นบ้านเรานะครับผมดูจากการที่ว่ามีบ้านน้อยอย่างนี้แล้วเนี่ยบ้านเราแน่นอนนะครับโอ้โห บ้านสุดแสนรักนะครับก็บ้านแล้วนี่มันบ้าน เอ็น พี ซี นี่แน่ ไอทหารเรือโอเคผมว่าเราต้องทำการ mark จุดเอาไว้ก่อนแล้วนะครับผมโอเค my home นี่ครับผมบ้านของเรานะครับบ้านฉันโคตรหน้าด้านอ่ะคือไปเอาบ้านเขามาแล้วก็บอกว่าเป็นบ้านตัวเองโอ้โหนี่ทำไมดูเรียกได้ว่าแย่ได้ขนาดนี้วะเนี่ย โอเคหวัดดีเดเดมูชิไม่เจอกันนานเลย มาผม เรามาทำการถลุงกล่องดีกว่าเนี่ยที่เราได้มาทั้งหมดที่มีนะครับอ่ะโบนนี่ก็ขอทำการเก็บไปก่อนละกันนะครับผมลงเหล็กนี่เรียกได้ว่าเยอะแยะมากมายเลยนะครับอ่ะขอแยกไว้ขอแยกไว้อาหารเก็บไปเอ้ยนี่มันเป็นแบนเนอร์นะครับเนี่ยเหมือนจะเป็นธงนะแปลว่าเราพิชิตได้เราหรือเปล่าวะเนี่ยต้องลองดูต้องลองดูเจ้าทหารเรือมาอย่ามายุ่งกับฉันได้ไหมอย่ามายุ่งกับฉันเซ่โอเคเรียบร้อยมาลองปักธงแบนเนอร์ดูไหมนะครับซีแบนเนอร์ชิป มันอันแค่เนี้ยโอ้โหนึกว่าจะอันใหญ่ครับผมมันอันแค่นี้เหรอวะโอ้โหเรียกได้ว่าโคตรผิดหวังนะครับแต่ก็ถือว่าประดับบ้านไว้แล้วกันนะครับผมโอเค มาผมมาเรามาทำการถลุงกล่องกันดีกว่านะครับเดี๋ยวก่อนนะ รู้สึกว่ายังเก็บของไม่หมดเลยกระสุนไคโรสกินี่เรียกได้ว่าเก็บไว้กับตัวแล้วกันนะดาบมารีสวัสซอสซอสโอเคสตรอเบอรี่นี่ก็เก็บไว้ทำการเพาะปลูกในอนาคตนะครับผม ที เอ็น ที นี่เรียกได้ว่าเก็บเข้าไปเก็บเข้าไปเก็บเข้าไปเลยนะครับมาพร้อมแล้วเรามาทำการเรียกได้ว่าถลุงกล่องกันดีกว่านะครับผมโอเคครับผมซึ่งการเปิดกล่องนะครับเราต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า key นะครับ key นะครับผมไม่ใช่อย่างอื่นนะครับก็ทำการเนี่ยผมทำครับอย่างนี้เลยนะครับเราจะได้เรียกได้ว่าเป็นแม่กุญแจโซเล็กมาเนี่ยโซเล็กโอ้โหโคตรเฟี้ยวฟ้าวนะครับผมก็ได้มาสี่ชิ้นนะครับซึ่งก็วิธีการเปิดกล่องนะครับก็คือการเอากล่องมาแล้วคลิกขวานะครับผมโดยการเปิดกล่องหนึ่งอันเนี่ยต้องใช้กุญแจหนึ่งลูกนะครับอ่าก็เราจะมาทำการเปิดกันเลยดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะก๊อปปิ้นก๊อปปิ้นเดี๋ยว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 ดิโอ้โหโอ้โหนี่เลยนี่เลยโอเคก็มาเราจะมาทำการเปิดกันดีกว่านะครับผมแล้วทำไมไอ้ กรอบบินมาเยอะจังวะเนี่ยน่ารำคาญจริงๆเลยอย่าไปสกินซะโอเคเฮ้ยเดี๋ยวยังยังไม่ยังไม่มาอีกเหรอยังไม่หยุดมาอีกเหรอมาผมเฮ้ยมันใกล้มืดแล้วว่ะเรานอนก่อนละกันนะครับเราอ่าเราจะเปิดตอนแบบว่าอรุณเบิกฟ้านะครับผมนกกาบอยบินนะครับ <laughs> โอเคนอนไปนะครับผมมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้เนี่ยอรุณเบิกฟ้าแล้วนะครับผมนกกาบอยบินเลยนะฮะมาผมเรามาเปิดกล่องกันดีกว่านะครับโอเคกล่องที่หนึ่งสามสองหนึ่งไปเลยได้ปะวะไม่ได้ไอ้บ้าเอ้ย ก็มันจะมีโอกาสแป๊กด้วยนะครับผมดูดิคือกล่องหนึ่งนี่ตูยังแป๊กเลยโถเอ้ยโอเคไปกล่องที่สองสามสองหนึ่ง let's go ชิบหายแล้วชิบหายแล้วแป๊กแป๊กไปสองกล่องได้ไงเอาได้ไงตูเอาได้ไง <laughs> มากล่องที่สามพร้อมหรือยังสามสองหนึ่งไปเฮ้ยชิบหายแล้ว นี่มึงแป๊กสามกล่องได้เหรอเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดิโอ้โหเดี๋ยวเฮ้ยมันแป๊กสามกล่องเลยว่ะเฮ้ย โอ้ยอะไรมันจะดวงสวยขนาดนั้น ไอ้บ้า โอ้โหนี่มันกล่องสุดท้ายแล้วนะเว้ยต้องหลับตาแล้วครับผม มา <laughs> ผมขอหลับตาเปิดแล้วกันนะครับโอเค สามสองหนึ่งชึบ ได้ไหมได้ได้เลยเว้ย โอ้ยกว่าจะได้ผม <laughs> ได้กล่องสุดท้ายพอดีครับเป็นผลโดคุโดคุนะครับผมจะเป็นผลของอ่าแม็กเจลแรนนะครับที่คุกอิมเพลดาวนะครับผมถ้าใครเคยดูวันพีซนะครับก็จะรู้จักกันนะครับผมมาผมก็เรียกได้ว่าเกือบไม่ได้เลยนะครับดูดิคือแบบไปหามานี่เรียกได้ว่าได้มันน้อยมากนะครับผมโอเคนะครับซึ่งเดี๋ยวอนาคตเนี่ยผมวางแผนเอาไว้นะครับว่าจะสามารถหากล่องได้ทางอื่นโดยการไม่ต้องไปตามหาเรือด้วยนะเออเดี๋ยวผมคิดๆอยู่นะครับว่าจะหา ได้โดยการไหนนะครับผมอาจจะแบบหาของมาแลกเอาผลปีศาจพวกนี้นะครับผมคืออ่าเพื่อให้เราสามารถหาได้ง่ายไงนะครับอ่าก็ตามนี้คือผมกำลังคิดอยู่นะครับผมมา <laughs> เราเข้าสู่เนื้อเรื่องดีกว่านะครับนะครับผมโอเคมาเรามาลองผลโดคุโดคุดีกว่านะครับเราจะไปที่อุกกาบาตตกตรงนู้นแล้วกันนะครับผมอ่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าอุกกาบาตจะมีสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า monster อยู่อยู่ด้านในหรือเปล่านะครับแต่ก็เดี๋ยวไปลองกันดีกว่านะครับผมโอเคมาเราทำการรับประทานเลยแล้วกันนะครับโอเคพร้อมหรือยังครับผมสามสองหนึ่งงำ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 อร่อยโอเคเอ้ยเดี๋ยว ผลผลปีศาจบ้านไหนมันอะไรวะเนี่ย what the fuck เลยเฮ้ยโอเคก็จะมีอยู่สาม skill นะครับผมจะเป็น Hydra นะครับก็ damage เนี่ยยี่สิบห้าเลยนะอืมโคตรแรงโคตรแรงแล้วก็จะมีอ่านว่าอะไรวะเนี่ย <laughs> น่าจะเป็นโชโรบอนนะครับผม damage สี่ครับผมคาดว่าน่าจะเป็นการติดพิษนะครับผมแล้วก็จะมีเอาวีนอมเดมอนนะครับผมจะเป็นการแปลงร่างเป็นปีศาจนะครับมาเรามาลองกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคเอ้ยเดี๋ยวโอ้โห มามากอบบินอยากเจอใช่ไหมไป ร่างชา <laughs> ฉันกลายเป็นปีศาจพิษแล้ว <laughs> ก็ปีศาจพิษนะครับผมเวลาเราเดินเนี่ยจะมีแบบว่าน้ำเมือกนะครับตามตูดเรามาเรื่อยๆนะครับผม <laughs> น้ำเมือกไอ้บ้าที่มันพิษนะครับก็จะมีพิษตามตูดเรามาเรื่อยๆนะครับผมตามนี้เลยนะฮะโอเคเอ้ยจะ <laughs> ระยะเวลาหมดไอ้บ้าเอ้ยโอเคแต่ก็ถือว่าประมาณนี้ครับผมซึ่งถ้ามีคนมาเหยียบพิษเราครับเขาก็จะเลือดลดลงไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมโอเคมาเรามาลองไอบอลดีกว่านะครับมากรอบบินฉันยิงได้เหมือนกันเว้ยเฮ้ยอุ้ยเอาเป็นบอลระเบิดนะครับเนี่ยอู้นี่เลยครับผมก็ตัวที่โดนเนี่ยจะมีสถานะติดติดพิษด้วยนะครับเนี่ยก็เรียกได้ว่าแจ่ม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 แจ๋วไปเลยนะฮะโอเคลองไฮด้าไปเลยไฮด้าโอ้โหตายเลยทีเดียวโคตรสุดแรงนะครับผมรอบอลต่อรอบอลต่อนะครับ เรียกได้ว่าก็เป็นผลปีศาจที่เรียกได้ว่าพอดี พอดีคืออะไรก็กลางๆนะครับผมไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่มากนะครับมาเรามาลองแปลงร่างดีกว่าถ้าแปลงร่างแล้วเราจะตีแรงขึ้นไหมลองดูลองลองลองดูลองดูลองดูนะครับลองดูเอ้ยเดี๋ยวโหนี่ก็ยิงถี่เหลือเกินไฮจ้า ฮ่าฮ่าฮ่ามาลองบอลเอ้ยเดี๋ยว ปีศาจหมดระยะเวลามันช่างสั้นเหลือเกินโอเคบอลนี่เลยเป็ดน้อยไอ้จ้าอุ้ยเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยว้าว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 เหรอว้าวเหรอแปลงร่างฮ่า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 เนี่ยผมก็ตามนี้เลยนะครับคือถ้ามันแบบว่าเดินเหยียบพิษเราเนี่ยมันจะเลือดลดเลยนะครับผมคือมันจะติดพิษนั่นแหละนะครับเดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยวตูตกน้ำเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมลืมก็คือถ้าเรากินผลปีศาจเนี่ยเราจะไม่สามารถอืมว่ายน้ำได้นะครับผมอู้เดี๋ยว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 ขอขอเวลานอกขอเวลานอกขอเวลานอกอ่าขอทำการอุดน้ำก่อนขอทำขอทำการอุดน้ำก่อนคือตอนนี้เนี่ยเราเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์เงือกไงเราเลยสามารถว่าอ่าหายใจใต้น้ำได้นะครับผมหูยังดีครับยังดีคือถ้าผมเอาไอ้เผ่าพันธุ์มนุษย์มาเนี่ยป่านนี้ผมตายไปแล้วนะครับ เรียกได้ว่าต้องระวังเลยนะครับเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวน้ำไม่หมดวะเฮ้ยชิบหายแล้วไงตัวเอาไงเด โอเคนะครับต้องใช้เป็นอ่าบล็อกเดสนะครับผมในการกันน้ำไว้นะครับ <laughs> ผมคิดว่านะเออเราคงต้องแบบว่าเตรียมถังไปด้วยแล้วแหละครับไม่งั้นนี่เราไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างดิบดีได้เลยนะครับ <laughs> ไม่งั้นเราเนี่ยจะใช้ชีวิตเสี่ยงมากเลยนะครับผมถ้าเราแบบว่าไม่เตรียมกล่องเอาไว้นะครับ <laughs> ผมคิดว่างั้นนะโอเคเดี๋ยวขอออกจากอาบริเวณของน้ำก่อนละกันนะครับผมโอเค น่าจะหลุดพ้นแล้วนะครับผมโอเคขึ้นไปได้บนเลยนะครับอ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับผม มาเราลองไปดูดวงดาวดีกว่านะว่าดวงดาวเนี่ยจะมีอะไรมั่งนะครับผมก็เห็นคุณผู้ชมเนี่ยบอกว่ามีแร่แบบว่าเยอะแยะมากมายเลยนะครับเราจะไปลองกันซึ่งบล็อกดูก็ไม่ได้ออกมาเว้ยบล็อกหมดเนี่ยมันจะพอปะวะน่าจะเพียงพอมั้งครับเพราะว่ารู้สึกว่าดวงดาวมันจะมีแบบว่าเป็นแรงโน้มถ่วงด้วยนะผมเพราะว่าการที่ผมเคยไปสัมผัสมาแล้วนะครับก่อนหน้านี้เมื่อประมาณประมาณเกือบปีที่แล้ว เกือบปีที่แล้วโอ้โหโคตรนานเลยครับโอเคมานะครับผมเราต้องไปดูกันดีกว่านะครับก็บล็อกนี้เรียกได้ว่าใกล้หมดแล้วเนี่ยผมแต่ว่าดวงดาวมันคงจะทำการดูดเราขึ้นไปอยู่หรอกนะครับคิดว่างั้นนะมาลองดูลองดูนะครับผมเฮ้ยดวงดาวดูสิฟ้าดูฉันเซ่ดูฉันดูฉันดวงดาวโอ้มันไม่ดูดไปเฮ้เออเดี๋ยวก่อนนะหรือว่าไอ้นี่มันไม่มีแบบว่าแรงโน้มถ่วงวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหโดนละ มันดูดแบบไม่ทันตั้งตัวเลยป้าเฮ้ย โอ้โหดูดิคือแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมหัว creeper ตัวไปอยู่อย่างนั้นน่ะ ทำไมหัว creeper ไปอยู่ตรงขา What the fuck อะไรวะเนี่ยโอ้โหโคตรงงงงงงงโอเคมาครับผมเราจะเข้าไปด้านในกันครับ ถึงจะยังงงอยู่ก็เถอะเนี่ยผมอ่ะก็เห็นบอกว่าด้านนั้นนี่นี่ไงนี่ไงครับผมจุดนี้นี่น่าจะเป็นแบบว่าแกนกลางหลักนะครับในการดูดเราเข้ามาเนี่ยครับผมโอเคมีเอ่อ redstone อยู่อ่ะผมเอ้ยผมไม่ได้เอานี่มาผมไม่ได้เอาไอ้ pickaxe เหล็กมาไว้ครับผมชิบหายแล้วไงตูต้องต้องมารอบหน้าแล้วต้องมารอบหน้าแล้วแต่ว่าเดี๋ยวขอมาดูก่อนละกันนะครับผมนี่เลยนี่เลยนี่เลยเหล็กเหล็กเหล็กยังพอมีเหล็กอยู่บ้างนะครับมีทองเอ้ยโอ้โห โอ้โหไอ้บ้าไอ้ดูดสกูเวียนหัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงดูดกูท่าไหนวะเนี่ย what the fuck นี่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 ตูอยู่ส่วนไหนของโลกไอ้นี่มันแกนกลางหลักเฮ้ยเฮ้ย what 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 the fuck ออกมาได้ไง เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโคตรสุดงงงวยแต่ก่อนนะผมขอดูผมอยากได้ทองแฮะมันมีทองป่ะเอ้ย เอ้ย กลับมาที่เดิมเลยเฮ้ยเดี๋ยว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 ขอขอให้พี่เดินสะดวกเถอะโอเคเออมีทองไหมอ่ะเฮ้ยอะไรเนี่ยเอ emerald เหรอเฮ้ยใช่ปะวะแต่คิดว่าไม่น่าไม่น่าจะใช่ ไอ้บ้าเอ้ยไอ้ ดาวระเบิดเอ้ยโอเคมาละเฮ้ย emerald จริงๆด้วยผมเฮ้ยมีทองด้วยนะครับเนี่ยอู้ดวงดาวจะมีทองครับผมถือว่าเป็นความรู้ความรู้ครับโอเคเดี๋ยวผมค่อยมาอ่ารอบหน้าละกันนะครับผมพอดีรอบนี้ไม่ไม่ได้เตรียมไอ้ pickaxe เหล็กมานะครับผมโอเคเราออกจากดวงดาวก่อนละกันนะครับเดี๋ยวการต่อบล็อกละกันนะครับผมอ่ะผมไม่ทราบเหมือนกันว่าจะมีวิธีอื่นไหมนะครับผมเดี๋ยวผมขอต่อบล็อกละกันนี่นี่กูอยู่ท่าไหนวะเนี่ย what the fuck อือหือนี่มันการเดินแบบว่าเอ่อแปดร้อยหกสิบองศาโอเคเดี๋ยวก่อนนะขอเร่งก่อนขอเร่งก่อนเออโอเคขอเร่งก่อนขอเร่งก่อนหวังว่าเราจะไม่หัวทิ่มไปด้านล่างนะ คิดว่างั้นนะครับผมโอเคเอ้ยแต่ทำไมอ้ายมือฉันมือฉันออกไป จะลงไปไงวะเนี่ย ลงไปไงวะเนี่ยต่อบล็อกต่อบล็อกชึบชึบชึบโอ้โหโอ้โหวินหัววินหัววินหัวโอ้ยตาลาย ทำไมว่ามันช่างตาลายเหลือเกินโอเค โอเคกลับมาได้แล้วกลับมาได้แล้วโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นการบุกดวงดาวที่แบบว่าตาลายมากๆเลยนะครับเนี่ยโอเคมาก็ขอลงกันก่อนถ้าเราโดดลงไปเราจะตายเลยปะวะไม่เอาแล้วกันไม่เอาแล้วกันแล้วผมถือว่าเรา มาเก็บไอ้ งานด้วยกันครับ <laughs> เก็บงานเก็บงาน โอเค เป็นการแบบว่าทำลายสิ่งที่เราทำเอาไว้ครับไม่งั้นมันจะไม่สวยเลยนะครับผม โอเค หมดแล้วนะครับผม อุ้ยหู มืดพอดีเลยนะครับ มา เรากลับไปจบคลิปดีกว่านะครับผมไอ้แต่เอ่อ my home โอ้นั่นไง ไอ้บ้าเอ้ยเดินผิดทางโคตร what the fuck เลย โอเค กลับบ้านเราที่เราโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันในฟอร์แล้วว่ะเฮ้ยขอกลับบ้านก่อนขอกลับบ้านก่อน อย่าเพิ่งมืดเลยค่ำคืนนี้มันช่างอันตรายอะไรวะเนี่ย what the fuck กบเหรอเดี๋ยวก่อนโอ้โหมันช่างน่ากลัว เจอกันหน่อยไหมเพื่อนเจอกันหน่อยไหมเพื่อนนี่เลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้าอ้าอย่าอย่าต้นไม้ครูสครูสกูจะทำฉันเลย อย่าทำฉันเลย อย่าทำฉันเลย อย่าเพิ่งทำฉันเลยไอ้ผมไม่อยากใช้ไอเนี้ยในบ้านเราอะไม่งั้นนี่ไอ เอ็น พี ซี อาจจะตายได้นะครับผมนี่อย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะเยอะโอ้โหโอ้โหขอขอโทษครับพี่พี่ครับผมขอโทษครับผมไม่อยู่แล้วผมไม่อยู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออืมเอ้ยเดี๋ยวอย่าอยาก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 ไฟเหรออยากไฟเหรอขอตั้งหลักสักแป๊บหนึ่งสิ แฮ่โอเค เอ้ยเดี๋ยวชาวบ้านมาอยู่เฮ้ยนายมาอยู่อะไรในบ้านฉันเนี่ย กล้าพูดยังไงวะเนี่ยโอเคเนี่ยผมก็คลิปนี้ครับถือว่าเราจบไปได้อ่าอย่างดิบดีเลยนะครับก็กลับถึงบ้านแล้วนะครับผมแล้วก็ได้อ่าผลปีศาจผลแรกมาแล้วนะครับก็คลิปหน้านะครับผมเราจะไปไปหาบุกอุกกาบาตดีกว่านะครับผมโอเคก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายครับเย้